ช่อง เจ็ด แถลงยุติสัญญาโก้วศินมีผลตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ สร้างความฮือฮาไม่น้อยค่ะ เมื่อล่าสุดต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มโก้วศินได้โพสต์ประกาศผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ช่อง เจ็ด เอช ดี เรื่องขอแจ้งยุติสัญญานักแสดงในสังกัด โดยระบุข้อความดังนี้ การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ของคุณวศิน อัศวนฤนาถ สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณวศิน อัศวนฤนาถ โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งหนุ่มโก้วศินเคยมีผลงานกับทางช่อง เจ็ด หลากหลายเรื่อง และนอกจากนี้ยังเป็นมือกีตาร์วงลูฟท็อปภายใต้สังกัดสไปซี่ดิกด้วยค่ะ